สวัสดีครับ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  เฮ้ยมีเวทีด้วยเหรอเนี่ย
ก็
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นคนมีเวทีด้วยนะดู ขึ้นมาเลย ขึ้นขึ้นเวทีไหมครับ สวัสดีครับผมทุกคน เฮ้ยวันนี้ก็ดีนะทุกคนน่าจะได้เห็นนะเห็นง่ายขึ้นนะเห็นง่ายขึ้นนะข้างหลังเห็นไหมครับ เห็นนะเห็นเนาะ
คิดถึงครับเพื่อน
ครับผมก็สวัสดีครับผมภูวินนะครับผม
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
เอสครับ
สวัสดีครับ อ่า
ก็วันนี้เป็น
ครับผม
อันนี้เป็นการรวมพลครั้งที่สองครับที่เป็นแฟนซีรีส์ออนไลน์
ครับผม
แล้วเราก็มากับนักแสดงอีกสองคนครับผมก็คือเอสกับบอนนี่ครับผม
ครับผม
ใช่ครับพี่
ล้วงล้วงกระเป๋ามาเลยวันนี้
ทำงานดีไหมครับผม คุณทำงาน
ผมไม่รู้ก่อน อ๋อ เออไม่เป็นไร ผมว่าผมทำดีนะ แต่ดีแล้วครับพี่ตั้งแต่กลางวัน
เออ เออ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เหงาแล้วมั้งก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้โห
จริง
อยู่กับทีอยู่สองคนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอยู่กับทีแล้วมั้งมาอยู่คุณรองแทนหรือเปล่า
เขากลับมาแล้ว
อ๋อเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
แต่จริงๆผมเพิ่งมาไม่เหงา อี พี ห้าเนี่ยแต่คุณเนี่ยไม่ได้เหงาแต่
ครับผม
อี พี แรกเลยนะ
เออ ไม่ไม่เหงาสิครับอยู่บ้านก็มีน้องสาว
อ๋อ
เออ
อยู่นอกบ้านเหรอ
อยู่นอกบ้านมีคนที่ไหนไม่รู้มีมากวนสติตลอดเวลาเนี่ย
แต่ก็รู้สึกดีทุกทีที่มีคนมากวน จริง
แต่แต่
ไม่ก็ว่าไม่ค่อยกลับบ้าน
ครับ อุ้ยแต่แต่สงสารน้องพัดมากเลยครับผมน้องพัด อยู่ตัวคนเดียวเลยนะครับผมน้องพัด
อ้าว
เหงา
ไม่จริงอ่ะ เห็นเขาไปวิ่งแข่งอยู่
อ๋อสตาร์ทรถติดเหรอ เออคือ คือไงอะวิ่งควินคือยังไงทำไมคุณไปทำแบบนี้ใส่คนอื่นเขา
เออเร่ง speed
อ๋อ
อ๋อเป็นคันเร่ง
ใช่
อ๋อเวลาแบบมอเตอร์ไซค์เขากำลังจะสตาร์ทเครื่องเขาต้องแบบเหยียบก่อนใช่ป่ะ
เป็นเป็นใช่
อ๋ออันนี้คือเหมือนแบบมองขา
แต่วันนี้เก่งนะตีกลองไปเป็นจังหวะแล้วเล่นหูเล่นตา
เออเออเออ เขาติด TikTok เหมือนกันนะเนี่ย
เป็น step
มาขึ้น feed มาขึ้น feed
อ่าขึ้น feed ขึ้น feed
step step
ครับผมก็
เล็ก
ก็ก็ก็สนุกดีครับผมก็เอ่อขอเสียงคนที่เพิ่งดู อี พี หกไปหน่อยได้ไหมครับผม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาจะจบแล้วเร็วมากๆเหลือแค่สี่ตอน
ครับ ใช่เหลืออีกเหลืออีกสี่ อี พี เองอะทุกคนทำไงดีอ่ะ โอ้
ทำเพิ่มเหรอ
ทำเพิ่ม
พุ่มกับณัฐพงษ์ทำเพิ่ม ตอนพิเศษ
ตอนพิเศษ อ่ะร้อยตอน
ตอนพิเศษคนพิเศษ
เอา
คมจัง
พูดอย่างนี้เขาก็อยากถ่ายกับคุณโรมเพิ่มป่ะครับผม
อันนี้ไม่มีลง
เนี่ยดีอ่ะเล่นเล่นพวกกูเยอะนะดี
รอเลย
เล่นพวกผมไม่เยอะเล่นพวกผมไม่เยอะ
หลังจากนี้ รอดูเลยเราก็ไปเล่นกัน
เออ
เออ
ครับก็เดินทางมาถึง อี พี เจ็ด
เจ็ด
เอ่อจะกำลังจะ on อี พี เจ็ด แล้วนะครับผมก็อีกไม่ถึงเดือนก็จบวาระเศร้าบังเอิญนะครับผมแต่ไม่เป็นไรทุกคนมาเจอพวกเราใน fan party กับ after party ได้นะครับผมไหนมีใครเราไปบ้าง ไปนะ ไปไปอยู่นะ
ขอได้แลกบัตรเถอะครับ ขอที่อวยพร
ขอตังค์กดบัตรหน่อย คุณทีครับสนใจเปิดธนาคารไหมครับคุณที
คุณทีก็ต้องการเงินเหมือนกันครับ คุณทีก็ทำมาหากิน
หรือ
แต่ว่าในชีวิตจริงคุณทีก็มีคนดูแล ด้วย
เออเลขาโหด
ก็
เลขาโหด
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูละเลย
ใคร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 
ก็คนที่เพิ่งสอนลงให้เมื่อกี้นี้
อันนี้อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยเลย
เห็นด้วยเนาะ
เห็นด้วย
จริง
เหรอครับผม
จริงจริง
คุณพูดเหมือนว่าคุณไม่ได้นั่งอยู่บนรถด้วยกันอะ
ผมนั่งดู react คุณสองคนอยู่
อ๋อ
นั่งกินขนมสับปะรดอยู่
หมดถุงเลยนะอันนั้นอะ
หมดผักเลย
หมดถังอะเออ ครับก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนที่พวกเราสนุกนะกับหก อี พี ที่ผ่านมานะครับผม
ซึ่ง อี พี ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งใน อี พี ที่ผมว่า ครบรสเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ไม่แพ้อี พี ห้าแน่นอน
ผมคิดว่าน่าจะชอบเหมือนกัน
ครับผม
มันจะ
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเราสี่คนเนาะก็เหลืออีกสามคนที่อาจจะไม่ได้วางวันนี้แต่ว่าถ้าใครไปดู fan party after party ก็ไปเจอกันนะครับผม ใช่ทั้งวิลเลียมแล้วก็เพิร์ธกับซานต้านะครับผมก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเราทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่คอยเทรนให้ทุก อี พี เลย
ใช่ใช่
แฟนคลับพวกเราแฟนคลับวิลเลียมเอสกับบอนนี่และแฟนคลับเพิร์ธซานต้าด้วยนะครับ
ครับผมน่าจะเหนื่อยกันน่าดู อี พี ที่ผ่านมามีทั้งสไตล์ฟิกมีทั้งคุณทีนะครับผม ไหนมีใครนั่งติดเหลืองหรือยังนะ อ๋อไม่ติดเหลืองติดแดงเลย ผมปิดไปแล้ว เรา mention ได้เลยโอ้โห ก็คง
ไม่ไม่ให้แฟนคลับผมติดเหลืองแต่ภูวินแฟนติดแดง
อ๋อเออไม่ไม่เมื่อกี้คิดมุกอยู่
ติดการนอนครับสตาร์ลิมปิกเสร็จปุ๊บหลับเลยหลับยาวเลย
อ๋อ
อ๋อ แล้วไป
จริงเหรอครับพี่ที
อืมเหรอ
ฮะ
ทำไมอย่างนี้ตอบไม่ทันเลย
พี่ทีดูเลิกๆนะคะ ดูเลิก
เออเป็น
ครับโอ้โห
ไปไม่ถูกกับเมื่อกี้
เขาเขาเป็นเป็นอะไรนิดนึง
โอ้โห
เออ
ไอ้พวกหูแดงเหรอโถ่เอ้ย
คือหูแดงจะอยู่ข้างบนนะ
ใช่
แต่ตัวผู้หูแดงตรงนี้
นั่นแหละ
ใช่
โอ้โห
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
อ่า
ครับ
ครับผม
ไม่แต่แต่อยากถามอยากถามจริงๆคือว่าอยากถามเอสกับบอนนี่ ว่าเป็นยังไงบ้างหก อี พี ที่ผ่านมาชอบชอบกันไหมเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ชอบชอบอยู่แล้วใช่ไหมพี่เอส
อยู่แล้วเลย
อยู่แล้วเลย
ใช่
เหมือนโดนเหมือนโดนบังคับตอบอะ
อ่า
ไม่นะ
ไม่นะ สนุก
สนุกจริงสนุกตั้งแต่ออกกองแล้วใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
จะบอกว่าปอนด์ภูวินทำงานหนักมาก
อ่า
คือจริงๆหมายถึงว่าทุกคนดูซีรีส์แบบดูแบบเอ้ยตลกตลกอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาแบบออกเวลาเวลา
ครับ
เวลาออกกองจริงๆอ่ะมันเหนื่อยนะแต่การที่แบบ
อืม
ยกแล้วเหนื่อยแล้วจะต้องแบบ give energy ให้มันแบบ
เออซี่
energy อย่างเงี้ย
อืม
ก็สนุกมาก
ชม
ชม
ชมชม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย
นี่มีอินโลติด
ขอบคุณจากใจ
ติดมาด้วยถึงว่า
ครับ แต่ก็ ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ที่ที่ชมนะครับผม
อืม
ครับ มีใครช่วยผมหน่อยสิ พวกคุณช่วยผมหน่อย
มี เอ็ม ซี ไหมตอนนี้
พวกคุณช่วยผมนิดนึงผมเริ่ม ไอเดียผมเริ่มหมดละ
spoil อี พี เจ็ดเหรอ
spoil อี พี เจ็ดอ้าว
จะมา อี พี แปด
และมาหลัง อี พี หกครับ
ใช่
อ่าอ่า
ใช่ก็
ใช่ใช่
เป็น อี พี ที่ ตลกครับอีก อี พี หนึ่งเลยก็คิดว่า ทุกคนน่าจะชอบเหมือน เหมือน อี พี ห้า
ครับ
อุ้ย อะไรนะ บนแบบไหน อุ้ยเธอจำได้ด้วยเหรอ ฉันพร่ำบอกเธอ เขาอยากให้เราพูดฉันพร่ำบอกเธอเช้าค่ำ เอาเลยเหรอ ฉันพร่ำบอกเธอเช้าค่ เมื่อภายใต้การดูแลของฉันเธอจะปลอดภัย แต่เจนนี่จะคิดหนีออกไปเนี่ยนะ
ทำไมไม่มอง
ไม่ใช่
เออทำไม
ลองมองฝั่งซ้ายดูไหม
นั่นน่ะสิ เอาใหม่เอาใหม่อีก take หนึ่งอีก take หนึ่ง อีก take
จริงๆก็วิ่งออกมา ฉันแค่บอกเธอเช้าค่ำเมื่อภายใต้การดูแลของฉันเธอจะปลอดภัย
สบตาสั้น
เจนนี่ฉันคิดหนีออกไปเนี่ยนะ แค่นี้เนาะ
หมุนตัวหมุนตัวเพิ่มนางเอก
แค่นี้
ๆหมุนตัวนั่นเอง
จะเพิ่มนะ
ยังไงอ่ะหมุนตัวอย่างนี้อ่ะเพื่อนนางเอกอ่ะ
ได้
วุบ วุบ
อ่า
แบบแบบแบบ
หูแดงไงเออนั่นสิเมื่อกี้เธอปกติหูแดงอยู่แล้วพอมาเล่นเมื่อกี้ยิ่งเขินเลยอะดิทำไมอะ
เออ
พอดีเป็นคนอ่าเลือดลมดีครับผมหูแดง
หูแดงแบบเห็นชัดมากอะ
อ่ะสุขภาพดีไงโลหิตถ่ายเทดี
อยู่ดี
อ่า
อยู่ๆก็
อยู่ดีอยู่ดีก็
เออ
โลหิตไหลเวียนดี
แล้วปกติอ่ะ ครับ ไม่มีใครช่วยผมเลยครับขอโทษครับ
ทุกคนก็แบบว่าเนี่ยพวกเราพวกเราสี่คนเราค่อนข้าง
ครับผม
introvert เลย
ใช่
ใช่เราก็เลยแบบแย่หน่อย
จริง หน่อยๆเนาะ
แต่มีความสุข
ไม่ introvert สุดคิดว่า
ผมเหรอ ทำไมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่าฉันหูแดง
หูแดง
เกี่ยวอะไรกับหู
ไม่ทำไมหูแดง
ไอ้พวกหูแดงอะมันมองไม่เห็นเลย
มันร้อนไงใช่ไหม
อ๋อ
อ่าดีร้อน
อืม
นี่ก็หูแข็งดี
โคตรเข้าขากันเลยสองคนเนี้ย
วันนี้ก็อาจจะหูแดงแต่ของจริงไว้อยู่แล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
รู้นะ
ฮะ คือนวดกันเลย
เฮ้ยก็แบบ ไม่อยากโดนคนเดียว
เราเรื่องของเรื่องคือไม่อยากโดนคนเดียว ครับแต่เอสแต่เอสหูแดงจริงๆนะ จริงๆนะ
ปกติอยู่แล้ว
หูแดงนี่คิดถึงใครอยู่
หักหลังกันเฉยเลยวันนี้
คิดถึงพ่อแก่อ๋อ
คิดถึง
พูดเล่นพูดเล่น
คิดถึงบ้าน
อ๋อคิดถึงบ้านไอ้มีอะไรอยู่ที่บ้านครับผมคิดถึงบ้านครับ
บ้านไงอยู่ที่บ้าน
หมา
เตียง
จบ
โอ้โหร้านโบ๊ทเลยเมื่อกี้เป็นปลาร้านโบ๊ทเลย
ครับ
ครับแต่จริงๆแล้ววันนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกันทั้งวันเนาะคือเอ่อเล่าเรื่องวันนี้นิดนึงคือวันนี้ไปทำภารกิจกันมา
ใช่ครับใช่ ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเปิดเผยกันทีหลัง
ติ๊กตอกหรือเปล่ารอนะ
ว่า เราไปทำภารกิจอะไรกันมานะครับผมก็ฝากติดตามดูกันด้วยนะครับ บอก
อ่า
บอกเลยว่าช่วงนี้ช่วงนี้คอนเทนต์เยอะหน่อย
ใช่แล้วก็
ยาวๆไป
เนี่ยแหละคือ fan party ก็น่ารัก
อะไรนะ
วันที่ห้าเหรอ
วันที่ห้ามีอะไร
ไม่เป็นไรแล้วกันเราคนละคนทีแล้วกันไม่เป็นไร
เออ
นี่ไม่ใช่การ spoil ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าวันที่ห้าเนี่ยก็จะแบบว่า เออ
อ่าใช่ใช่ครับครับ
ครับ
ครับ
ติดตาม
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมแล้วก็
อะไรสนุกสนุกนะครับมีมาให้ดูกันแน่นอน
ใช่ใช่
ใช่
รอดูรอดูค่ะ
ใช่ เออยังไงต่อดี
มีใครอยากจะชวนเราคุยไหม
ผมเริ่มหมดไอเดียในการคุยแล้วช่วยผมหน่อย
นั่นสิ
ข้างล่างมีอะไรบ้างครับ
อ่า อ่า spoil งานอ๋อ spoil งาน after party fan party
เป็นยังไง
ก็เราจะมาดู Final อี พี ด้วยกันนะครับผมใน fan party ใช่ไหม
ครับ
ปาร์ตี้
fan party ครับผมแล้วก็พอ fan party เสร็จก็ after party วันถัดไปก็มาโชว์เต็มๆด้วยกันนะครับผมโจทย์ของ fan party กับ after party รอบนี้พวกเราได้รับโจทย์มาโจทย์เดียว
ใช่
ขอเบียวที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่า
ตัวเอง
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี
ไปนะครับ เบียวป่าฮ่องเต้ไหมอ่ะ
ผม ผมว่าเบียวกว่าของเต้
เฮ้ย
จริงๆของเต้ไม่ได้ตั้งใจเบียวนะแค่อยากทำเฉย
ครับ เอางี้ก่อนคุณเคยเห็นเพิร์ธซันต้าเบียวเปล่าเออเคยเห็นวิลเลียมเอสอ๋อเคยครับ นี่ไง
หน้าออกมาก
เหลือเบียวอันนั้นอันนั้นไม่เบียว
อ่า
เหลือเหลืออันนั้นอันนั้นโจ๊ก
อะไรโจ๊กโจ๊ก
อันนั้นโจ๊กเอออยากเห็นวิลเลียมเอสเบียวเปล่าเออ
ยากหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคนแบบนั้น
อ๋อไม่ค่อยเป็นคนแบบนั้นเป็นคนเท่ๆ
ใช่ เป็นคนสุขุม
cool ๆสุขุม หูแดงนิดนึง
สุขุมเบียวลึก
สุขุมนิดนึง หรือหรือใครอยากเห็นบอนนี่เบียวหรือเปล่า
เบียวอยู่แล้ว
บอนนี่เบียว
คนเดียวแบบที่สุดเลยจริง
ที่สุดเลยเหรอเอาหนูหนูหนูยอมเป็นรองพี่ปอนดีกว่า
อืม อ่ะเอางี้เอางี้ ranking สามคน ผู้กำกับณัฐพงศ์ปอนนราวิทย์กับบอนนี่ใครเบียวที่สุดหนึ่งสองสามอ่ะ
ไม่ไม่คิดว่าใคร
ชอบชอบตรงที่เอกแบบที่เมื่อกี้ยืนอยู่เงี้ยแล้วก็ อืม
ผมบอกเลยนะไอ้ท่าไอ้ท่าที่บอกว่าท่าในนรกหรือบนสวรรค์เนี่ยโอ้โหเขาเป็นคนคิด ที่บอกว่าผู้ใช้อารมณ์เนี่ยเขาก็เป็นคน
พี่คน
อ่ะอ่ะเรียงเรียง
คิด
ranking หนึ่งสองสามคุณว่าใครเบียวสุด พี่เอ็กซ์ เลยเหรอ อ่ะ
ผมว่าพี่ผมว่าพี่เอ็กซ์เนี่ยพี่เอ็กซ์เป็นคนที่มี
คุณคุณว่าใครคุณว่าใคร
จุดกำเนิด
ทำความเบียวไว้ในหัวเยอะแต่ให้ผมเป็นคนนำ
ใช่
เออ
เสนอแทนแค่นั้นเอง
คือเราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะแต่
เรารู้
ว่า
ชอบที่ น้องๆในทีมพี่เอ็กซ์แล้วก็เพื่อนร่วมงานพี่เอ็กซ์เมื่อกี้ ที่อยู่ข้างหลังพี่เอ็กซ์อะทำอย่างเงี้ย อ่าแล้วแล้วสองกับสามคุณว่าคุณว่าคุณว่าบอนนี่หรือว่าคุณปอนคุณว่าใครเคยเบียวกว่ากัน
ถ้าผมพูดคุณจะเข้าดู
พี่ปอนแน่นอนปอนภูวินแน่นอน
อ๋อไม่เบียวเหรอคุณไม่เบียวเหรอ
แฟนๆทุกคนเบียวนะ ไม่เบียวแต่ว่าท่อง
เบียวพวก
dialogue เราได้นะ
จริงพวกที่บอกว่าไม่เบียวแปลว่าเบียวหมด
แล้วพวกที่บอกว่าตัวเองเบียว
ก็เบียว
ก็เบียวเหมือนกัน
เดียวจริง
ก็เบียวจริง
ก็เบียวเหมือนกัน
ก็ยอมรับ
ภูวินเบียวไหม เอ่อ
เบียวว่าเบียวว่า
ผม
เบียวเออ
ผมขอใช้สิทธิ์นี้ในการเรียกทนายมาตอบคำถามแทนนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ขอไม่ตอบเองครับ ไม่อยากเข้าตัวเองครับผม ก็เบียวแหละมั้ง
เป็นคนเบียวที่จะเส้นลึกหน่อยทำยาก
เออ ครับ
อ่า
เบียวแหละ
เออ
อาจจะไม่เบียวมากอาจจะไม่เบียวมากแค่ชอบอยู่กับคนเบียวเฉย
เออ เออ
ทำดีทำดี เออ
ชมชมชม ชม ทำทำหน้าที่ดีมาก
เห็นไหมแฟนจริงๆแล้วอะคนนี้แหละ
เอออยู่เฉยๆก็มีคนชมให้เออชมไป
เฮ้ย เนี่ย รวมพลมันมีแค่สี่คนนะ after party plan party นะ เดี๋ยวผมเอาคืนนะ คุณเจอผมแน่ คุณเอสสุภาคุณเจอผมแน่
สุภาเลย เออ ไม่เป็นไร
ครับผม
ไว้ว่ากัน
ไม่ว่า
ไว้ว่ากัน
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมคุณธีร์ยาวๆมีสี่ตอนก็
ใช
สำห่รับใครที่รู้สึกว่ายังสัมผัสถึงความเบียวไม่พอก็ไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ
ครับผม ใช่ก็เอ่อนอกจากคุณธีร์แล้วนะครับผมก็ฝากซีรีส์อีกสองเรื่องของเพื่อนๆเราด้วยนะครับผมทั้งเอ่อ Moon Moon Shadow ใช่ไหม
มูนวอล์ก
ใช่ Moon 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 อะไรนะ
ชาโด
อ๋อเอาถูกแล้วดิโอเคโอเค Moon Shadow นะครับผมแล้วก็ Maniac นะครับผม
ฝากด้วยนะคะปีหน้าค่ะ
ครับผม
ครับผม
ครับผม ใช่ก็เจอกันนะเจอกันยาวๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเอ่อผมขอฝากของตัวเองด้วยแล้วกัน
ได้เลยเอาเลย
ถ้า ถ้าพวกคุณยังไม่มีใครฉลองคริสต์มาสด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับผม
ใช่
มาฉลองกับพวกเราสามคนได้นะครับที่ King Power นะครับ
ใช่ มี
เออ
ปอนภูวินแล้วก็เพิ่มภูมิมา
ครับผม
อยากเจออยากเจอพรุ่งนี้น่าจะมีพื้นที่ให้ได้เจอกันเยอะเลย
ใช่ดังนั้นไปเจอกันได้นะครับผมมีใครไปไหมพรุ่งนี้ไปอยู่เนาะ อ่าได้ก็เจอกันนะครับผมแล้วก็ อะไรนะ
อะไรนะ หมายถึงเคยไม่มีคนไปด้วยเหรอ เหงาหน่อยโทษที อ่ะ ไปกันตั้งหลายคนไม่เหงาอีกเหรอ
อืม
ไม่ผมว่าที่นี่คือไงมากที่เขามารักกันอยู่สองคน่
ใช ใช่เขาไม่เหงาอยู่แล้วอยู่ด้วยกัน
มีเพิ่มพูดอีกไม่เหงาเลย
อืม
เออ
ไม่เหงาไม่เหงา
กลัวเพิ่มพูนจะเหงา
เอออันนั้นนะสิ
เออ เอ๊ะ
ใช่ใช่
เอ๊ะ
ฝากด้วย
ครับฝากด้วยฝากด้วย
ครับ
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 ทุกคนใจเย็นนะเพราะผมพยายามคิดสิ่งที่อยากจะพูดคุยกับทุกคนอยู่
ครับ ครับผม
คิดไม่ทัน
ใช่คือมันคิดไม่ทันเหรอเพราะว่าเอาจริงๆว่าสิ่งที่มันดึงดูดสายตามากที่สุดตอนเนี้ยคือหน้าณนนท์คือหน้าณนนท์
มันคิดไม่
มันมองไม่หยุดเลยอะมันดึงดูดสายตามากเลยอะ
ใช่
มันคิดไม่ทันอยู่แล้วไงเพราะว่าคิดถึงอยู่ตอนนี้
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
เอาหูตึงขึ้น
หูแดงไม่พอหูตึงอีก
เราพี่
สงสัยเลือดมันหล่อเลี้ยงเยอะเกินไป
เออ แอบแซวมาบอกว่าโมวินสูบฉี่อาบแล้วเหรอ
ซูชิเลยเหรอ
เลือดมาที่หน้า
อืมนี่ไงผมผมเราผมหูไงใครจะไปรู้ว่าของเราอาจจะหูแดงอยู่ก็ได้นะ
ถูอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ปอลองเช็คใหม่
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
อย่านะเดี๋ยวมาวินสูบฉี่อาบนะตอนนี้มาวินค่อนข้างสูบฉี่แล้วตอนเนี้ย
แต่มาวินสูบฉี่เนี่ยไม่ใช่พวกเรานะแฟนๆอย่านะเดี๋ยวความดันพวกคุณขึ้นนะพวกเราพวกผมไม่อยากพวกผมไม่อยากรับผิดชอบถ้ามีหากมีใครความดันขึ้นเพราะว่าพวกเราทำอะไรที่มันทำให้คุณใจเต้นนะ
คุณแฟนเออ
อะไรเหรออะไรเหรอ
อะไรเหรอ
อย่านะนะผมก็บอกว่าแตะตรงแตะตัวปุ๊บเดี๋ยวพวกคุณนะเสียสตินะ
ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเปิดเปิดผมเปิดผมไม่ต้องเปิดของคุณพีแล้วกันเดี๋ยวแบบ
ใช่แตะตัวกันดีกว่าครับผมแตะตัวกันก็ปกติป่ะครับ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่เป็น introvert กันนานมากแต่ตัวทีนี่ extrovert มากสุดเลยอะไรเหรอ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าพวกเราขออนุญาตถ่ายรูปทุกคนได้ใช่ไหมครับได้เนาะถือว่าได้รับคำอนุญาตแล้วนะไม่ พี ดี พี เอ นะโอเคครับโอเคขอถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหมครับ
ขอให้ทุกคนกดบัตรนะครับ
ครับผมครับขอให้ทุกคนกดบัตรกันได้นะครับ
โห
เฮ้ยมีคนบอกว่าอยากเห็นบอนนี่เล่นกับคุณที
เอาบอนนี่เอาสามารถเล่นเป็นคุณทีได้เลยเหรอ
เออคุณคุณอยากเล่นเป็นคุณทีหรือเปล่าคุณบอนนี่
ขอขอ ซีนที่ซีนที่ตีกระดองเต่าอะ
เออ ขอถ่ายรูปหน่อย
ไปด้วยก่อนไปด้วยก่อน ไปด้วย
หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับต่อไปขออะไรนะ ขอเป็นวิดีโอนะครับผมอ้าวเสียงเสียงไม่ออกละ ขอเป็นวิดีโอนะครับผมก็เอ่อช่วยช่วยส่งเสียงกันด้วยนะครับ
ยาว
โอ้ยาวมากเลยว่ะไม่เอาละเอ่อ
มีสติหน่อยคุณธีร์ Me and Thee Series
โอเคนะเราจะอีกนะสามสองหนึ่งมีสติหน่อยคุณธีร์ Me and Thee Series เฮ้
หนึ่ง
โอเค
ไม่มีสติแล้วแฟนคลับอะตอนเนี้ย
โอเค
จับช่องว่างเลย
ทุกคนพร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอ่าวันนี้คนเยอะมากๆหลายคนมากๆจริงๆพวกเราทุกคนในทุกคนดีใจมากๆที่ทุกคนให้กระแสตอบรับแล้วก็ชอบซีรีส์พวกเรามากๆนะครับ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเจอกันนะครับผมแล้วก็เอ่อขอฝากท้ายปี ยี่สิบห้า ไว้กับมีสติกับคุณธีร์แล้วก็ฝากเริ่มปีใหม่ไปกับพวกเราด้วยกันนะครับ ครับผมเจอกันทุกคนนะครับบ๊ายบาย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  เจอกันจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย